สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็จะเดินทางไปเที่ยวภูเก็ตกันค่ะ แล้วก็ณจุดจุดนี้ตรงที่เราอยู่นี่นะคะ ก็คือ เป็นที่เช็คอิน คือมันดูเงียบเหงา เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีเที่ยวบินระหว่างประเทศนะคะ ตรงบริเวณนี้ก็เลยไม่มีเคาน์เตอร์ไหนเปิดนะคะ ตรงที่คึกคืนอาจจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ถ้าทุกคนหัน หันหน้าเข้าเข้าสนามบินนะคะ ซ้ายมือสุดนะคะ จะเป็นเที่ยวบินของการบินในประเทศนะคะ ก็จะไปคึกคืนอยู่ตรงนู้น แต่ตรงเนี้ยจะไม่มีอะไรเลย ไฟล์บินของชมเนี่ยคือห้าโมงเย็นนะ แต่ตอนนี้เพิ่งจะบ่ายสองเอง ไปสแกน คีย์การ์ดปิดห้องจ้ะ เออเนาะ
เราชินกับห้องที่มันมีแค่สามตัวหลังไงแบบสี่ศูนย์หนึ่ง แต่อันเนี้ยมันคือสองสี่ศูนย์หนึ่งแต่อันนั้นมันคือหนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งบ้าโบโปเตกมาก แล้วมีคนอยู่ในนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ๋อนี่ค่ะทุกคนก็นี่ก็ตื่นเช้าแล้ว แต่ว่าจะยังไม่ออกไปเที่ยวนะคะ จะขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนเหมือนเดิมก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยออกไปข้างนอกช่วงสายๆนะคะ แล้วก็วันนี้ก็คือมีเหมารถเหมือนเดิมอ้อลืมพูดมาตั้งแต่มาถึงนะคะ คือชมมาถึงสนามบินใช่ไหมแล้วก็ใช้บริการไทยอ้อไม่ใช่ไทย ไม่ใช่ชื่อไทย เอ่อ ใช้บริการรถรับส่งแท็กซี่นะคะของ Friendly Taxi and Tour นะคะ บริการดีมากนะคะ คนขับรถก็สุภาพมากนะคะ แล้วก็ ขับคือไม่ช้าไม่เร็วเกินไปอะคือแบบโอเคอยู่อะแล้วก็ไม่ได้ดูแบบ คือเขาไม่ได้ขับช้านะ แต่ก็ไม่ได้ขับเร็วจนแบบน่ากลัว เออ คือคือโอเคอยู่อะบริการโอเค แล้วก็ราคาตอนที่ชมเทียบราคามาทั้งหมดอะถูกสุดแล้วนะคะ โดยเฉพาะอ่ะเราเราลอง search แบบ เว็บกลางๆอะเว็บอย่าง Skyscanner หรือว่า Traveloka อย่างเงี้ยคือจะอยู่ราวๆประมาณ หกร้อย ของ Friendly Taxi and Tour เนี่ยก็คือแบบค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ราคาโอเคไม่แรงเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นคือใครจะมาภูเก็ตภูเก็ตก็ลองไป search Friendly Taxi and Tour ได้แต่ชมจะแปะลิงก์เว็บของเขาไว้ให้นะคะ ทุกคนก็ใครสนใจก็คือลองลองแบบลิงก์เข้าไปดูโปรแกรมของเขาแล้วก็ add ไลน์ไปคุยก็ได้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายรูปก่อนนะคะ นี่มาคนเดียวก็จะแบบประมาณนี้นะคะ ก็ตั้งใจมาแบบเออมาถ่ายรูปให้มีแบบพระอาทิตย์ขึ้นบ้างแต่เหมือนจะไม่มีพระอาทิตย์เลยนะคะวันนี้ดูดิ ที่สำคัญนี่คือเหมือนจะเห็น เมฆดำๆด้วยไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่านะคะ ก็ขึ้นมาถ่ายข้างบนเซ็กซี่นิดหน่อยนะคะ ก็เลยเลื่อนกล้องลงต่ำไม่ได้นะตกใจ โอเคเดี๋ยวไปถ่ายรูปต่อกันนะคะ Hotel Clover นะคะ คือดีสุดนะบอกเลยนะไม่จองสุพลาด มาภูเก็ตก็ลองจอง Hotel Clover ดูเป็นโรงแรมที่หรูสวยแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ลองมาดู ก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วก็ไปเช็คเอาท์ อันนี้ก็มันจะบอกว่าสำหรับสาวอวบอ้วนนะคะ ที่แบบว่าต้องใส่บิกินี่ ใส่เอ่อชุดว่ายน้ำใส่ชุดที่มันแบบต้อง no bra อะไรเงี้ย ชมไม่อยากแนะนำให้ใช้แค่บราปีกนกนะคะ เพราะว่าบางทีบราปีกนกอ่ะ มันทำให้หน้าอกชิดก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้หน้าอกขึ้นมา มันกลายเป็นหน้าอกมันหย่อนยาน คือทุกคนเข้าใจใช่ป่าวว่าคนที่เป็นคนอวบอ้วนน่ะ หน้าอกเขาจะเยอะ เออ แล้วเหมือนมันหนักอ่ะ มันก็เลยแบบมันจะคล้อยลงไป เพราะฉะนั้นที่ชมจะแนะนำชมจะแนะนำให้เป็นเทปพันหน้าอกแบบนี้นะคะ เออ ก็คือ search ใน Shopee ได้เลยนะคะแบบ เทปพันหน้าอกนะคะ มันจะขึ้นมา อันนี้มันก็คือจะพันแบบโดยการเอาแบบ เอาท่ามหน้าอกแล้วก็ลากมา พันได้หลายแบบมากๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วมันดีกว่าบาร์ปีกนก อันนี้ชมแนะนำแต่สำหรับคนที่เป็นคนหน้าอกเล็กอะ่ะ เออ แล้วทรงบิกินี่เนี่ยต้องต้องใช้แค่บาปีกนกอะ่ะเออก็ไม่เป็นไรนะ แต่มันจะมีบางบิกินี่ที่เป็นบิกินี่แหวกอะ่ะ ถ้าคุณใส่บาปีกนกอะ่ะมันก็จะเห็นร่องตรงกลางใช่ใช่ปะเพราะฉะนั้นใช้อันนี้ก็ได้ เพราะอันนี้มันไม่ได้แค่พันข้างอย่างเดียวนะ มันพันแบบดึงขึ้นแนวตรงก็ได้ คือพูดง่ายคือมันตามชุดน่ะ บางคนที่เป็นเสื้อแหวกอะ่ะมันก็จะมีสายแค่ตรงนี้ใช่ปะเขาก็พันดึงเออพันใต้นมอ่ะแล้วก็ดึงขึ้นมาเนาะเพราะฉะนั้นก็แนะนำนะ อันนี้ชมว่าดีกว่าบาปีกนกโดยเฉพาะสาวอวบอ้วนนะคะ อันนี้จะช่วยให้หน้าอกชิดแล้วก็หน้าอก ไม่หย่อนยานเนาะโอเค เดี๋ยวขอ เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยออกไปข้างนอกกัน
ก็จะเดินไปแบบไม่รู้จุดหมายนะคะ ไม่รู้จะไปไหนดี เดี๋ยวขอตั้งหลัก จี พี เอส ก่อน เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน แล้วค่อยไปรีวิวคาเฟ่
อันนี้มากินข้าวนะคะ แล้วก็ ที่ที่ร้านเอามาให้นะคะ เดี๋ยวชมจะขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะคะ คือเหมือน เหมือนร้านดีใจที่แบบมีนักเดินทางมา มีนักท่องเที่ยวมา ร้านก็เลยให้ฟรีมาเมนูหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็แบบดูหน้าตาอาหารใหญ่มากทุกคน จานละสองร้อยกว่าเนี่ย อันนี้ไม่ได้ถามราคาก่อนนะ อยากกินก็เลยสั่งเลย ก็เดินออกมาจากไกด์ผู้คนนิดนึงเพราะว่าจะเปิดแมส เพราะว่าหายใจไม่ออกนะคะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ตอนแรกชมไม่ได้ mark ใส่แผ่นมา เพราะเข้าใจว่าจะต้องเดินขึ้นบันไดแบบอันชันหนักหน่วงแล้วเราก็จะแบบขึ้นไม่ไหวแต่จริงๆแล้วคือ บันไดไม่ค่อยเยอะนะคะพูดง่ายๆคือมันจะมีมุกอยู่ข้างบนทุกคนเห็นไหมน่ะตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะอ่าถ้าคุณจะขึ้นไปตรงนั้นคุณต้องขึ้นบันไดนิดนึงแล้วก็ค่อนข้างชันนิดนึงแต่ว่าไม่สูงมากนะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปต่ออีกนิดนึงเราไปแหลมพรหมเทพกันค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หาดยะนุ้ยนะคะ ทุกคนนี่หาดยะนุ้ย เป็นหาดที่ มันจะมีโขดหินเนาะแล้วพอน้ำลดเนี่ย เราจะสามารถเดินไปถ่ายรูปกับโขดหินได้ นี่ก็อยู่ที่แหลมพรหมเทพเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ คนเยอะมากทุกเห็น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  background ไหมทุกคน นั่นนะคนทั้งนั้นเลยนะที่เดินกันไปผ่านไปผ่านมานั่นนะคนทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ใช่ใบไม้พลิ้วไหวนะคะ เออก็คือถ้าไม่ใช่จุดที่เป็นแลนด์มาร์กอะแลนด์มาร์กดังๆอะมันจะคนไม่เยอะนะคะ แบบตัวเมืองอะไรเงี้ยก็คือเงียบเหงามากนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแลนด์มาร์กดังๆก็ค่อนข้างจะมีคนก็ถ่ายเท่าที่ถ่ายได้ เพราะว่าถ้าจะรอจนกว่าคนจะหมดก็ไม่ไหวเหมือนกัน อันนี้ก็คือเปลี่ยนที่พักนะคะมาเป็นเอ่อ Hip Hostel นะคะ ก็ชมก็อยากจะให้มันมีที่พักหลากหลายนะคะ แต่จะบอกว่าที่พักอันนี้อันเนี้ยอันนี้เขาบอกก่อนนะว่าห้าร้อยบาท ห้าร้อยหกสิบเจ็ดบาทอาตีไปหกร้อยนะคะ ได้ห้องเบอร์เนี้ยได้ห้อง แบบเนี้ย ดีมากจ้ะ ฝนจะตกดีนะกลับเข้ามาก่อน ก็คงจะไม่ไปหาดหรอกนะเนาะ เดาว่าคงจะต้องอยู่ที่นี่แหละ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตัวเมืองเก่าภูเก็ตนะคะ ก็จะไปหาร้านคาเฟ่นั่งนะคะ เพราะวันเนี้ยจริงๆจะไปคาเฟ่น้องหมาแต่มันยังไม่เปิดก็เลยจะหาร้าน อะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนั่งรอไปก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาตะเวนคาเฟ่กันค่ะทุกคน
คนแต่น้องก็ไม่ได้หลับนี่หว่า อันนี้หลับเหรอ ฮัลโหลค่ะทุกคนก็อันนี้คืออยู่ที่ห้องนะคะ แล้วก็ คือเข้ามาในห้องตั้งแต่ประมาณ บ่ายโมงได้นะคะ เพราะว่าข้างนอกร้อนมากๆนะคะ ก็เข้ามานอนพักเอาแรงก่อนอาบน้ำนะคะ เพราะว่ารู้สึกเหนียวตัวมากๆนะคะ แล้วก็เข้าไปเล่นกับน้องหมามาไง แล้วก็มีขนน้องหมาติดที่ กางเกงบ้างเล็กน้อย ก็เลยเลยแบบเออไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยแบบ เข้าห้องก่อนดีกว่า เพราะมันร้อนมากๆ ข้างนอกคือร้อนมากๆเลยแต่พักอีกสักพักหนึ่งให้ผมแห้งก่อนเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกกันจ้ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดถ่ายรูปใหม่ในย่านเมืองภูเก็ตนะคะ ชื่อ The Oasis The Oasis Thailand นะคะ คือข้างในเนี่ยแต่ตกแต่งเหมือนเอ่อ garden นะคะ คือสวนแต่จริงๆแล้วมันคือที่ช้อปปิ้งนะคะ คือตั้งแต่ซอยเข้ามายันข้างหลังเนี่ยค่ะ จะเป็นร้านขายของนะคะ คือไม่เสียค่าเข้านะคะทุกคนทุกคนสามารถเดินเข้ามาโดยที่ไม่ซื้ออะไรก็ได้ แล้วก็มานั่งถ่ายรูปเล่น มันจะเป็นบรรยากาศเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน เป็นสวนแบบนี้เลยนะคะ
Good morning ค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่สี่ของที่ภูเก็ตนะคะ เป็นวันที่กลับนะคะทุกคนก็ตอนนี้เป็นเวลาตีสามห้าสิบนะ ไม่อยากเสียงดังมากมาย ไม่รู้ว่าห้องมันเก็บเสียงขนาดไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าห้องอื่นเขาคงยังไม่ตื่นกันหรอกมั้งเวลานี้ เออก็เดี๋ยวตอนนี้จะลงไปรอแท็กซี่นะคะละเพื่อที่จะไปสนามบิน โอเค ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบว่าปกติพี่เขาจะโทรมาไว้อะแอบรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมยังไม่โทรมาอีกเขาคงไม่ลืมเราใช่ไหมวะ เออถ้าลืมนี่ทำไงดีวะ โอเค เดี๋ยวลงไปลุ้นข้างล่างต่อนะคะว่าเขาไม่ลืมเราใช่ไหม
ทุกคนเขายังไม่มีรถเลยอ่ะ แล้วพี่เขาจะลืมเราไหม เราควรโทรก่อนไหม หรือเราจะรอตีสี่พอดี เอาไงดีอะ โทรดีกว่าเนาะเผื่อพี่เขาแบบว่ากำลังขับรถอะไรอย่างนี้จะได้สบายใจ พูดใครวะเนี่ยกู ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงสนามบินยังทันนะคะเนื่องจากว่า เอ่อสำหรับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ มันไม่ใช่ความผิดของใครเนาะมันเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน แล้วก็ เวลาผิดอะคือแบบมารับสี่ตีสี่อย่างเงี้ย แต่ว่าทางบริษัทใส่ไปสี่โมงเย็นเนาะ เออมันก็เลยแบบว่า ผิดพลาด แต่ว่าความผิดพลาดตรงนี้มันไม่ใช่แค่ ที่บริษัทอย่างเดียวไง เพราะว่าถ้าชม confirm ก่อนหนึ่งวันเนี่ยก็คงจะไม่เกิดเรื่องนะคะ หรือแม้จะไปดู voucher ที่เขาส่งให้ ถ้าชมดู voucher แล้วก็แบบว่าใน voucher มันจะเขียนอยู่ว่าเวลารับเนี่ย แต่ตัวชมเองก็ไม่ได้ดู รายละเอียดในนั้นนะ มันก็เลยทำให้แบบว่า ไม่เห็นถึงความผิดพลาดตรงนั้นเนาะ แล้วก็มาลุ้นเอาหน้างานในวันนี้ ก็ไม่เป็นไรนะคะสำหรับใครที่จะจองโรงแรมแบบนี้ชมก็แนะนำว่าให้รอบคอบนะคะ ทวนตั๋วอีกรอบหรือว่าโทร confirm อีกรอบ ในช่วงเวลาที่มันไม่ใช่เวลาแบบ ไม่ใช่เวลาปกติอะคุณแบบเวลาดึกหรือว่าเวลาเช้ามากๆอะมันอาจจะแบบ ห้วงเวลาที่เราจะแก้ไขอะมันจะน้อยเนาะเพราะฉะนั้นชมก็จะแนะนำให้ทุกคนอะ ทวนตั๋วทวนความถูกต้องอีกรอบ ทวนการจองต่างๆอีกรอบนะคะ เพื่อไม่ให้มีความความผิดพลาดเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าคุณเป็นคนที่ตรวจทุกอย่างรายละเอียดอะไม่ว่าคุณจะจองบริษัทไหนมันก็จะไม่เกิดปัญหานี้นะแต่ว่าชมอะเป็นคนที่ไม่ค่อยรอบคอบเท่าไหร่ก็เลยเกิดแบบนี้ขึ้น เอาเป็นว่าใครที่ยังอยากจะจอง Friendly Taxi and Tour ก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ แค่ ทวนทุกอย่างให้เรียบร้อยอีกรอบนึง แล้วก็ confirm เขาอีกรอบนึงก็จะไม่เป็นปัญหาอะไรนะ ชมก็ยังรู้สึกว่า Friendly Taxi and Tour เนี่ยเป็นบริเป็นเป็นแท็กซี่ที่ใช้ได้นะคะ แล้วก็ดีนะคะ คนขับอัธยาศัยดี แล้วก็ราคาถูกเนาะ โอเค ใครที่จะจองก็จองได้ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าครั้งนี้ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดพลาดของบริษัทรถอย่างเดียว มันเป็นชมด้วยเนาะโอเค เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะรอเวลาขึ้นเครื่องแล้วก็กลับกรุงเทพกันค่ะ